สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะที่ติดตามช่องยูมารุมฮักนะU แล้วก็ช่อง My Love เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะในคลิปนี้ก็จะมาพูดข่าวสารแล้วก็ รวมถึงให้หุ้นไปในตัวนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้มากๆนะคะเพราะ My Love เจ ไม่รู้ล่วงหน้าได้นะคะ ให้เป็นแค่แนวทางนะคะจะลงไปเรื่อยๆนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกหุ้นที่ลงนั่นแหละค่ะเนาะ ในคลิปนี้จะมาพูดข่าวสารก่อนนะคะ วันนี้ได้ไปดูข่าวเนาะข่าวใหญ่เลยล่ะค่ะสำหรับ คนที่รักสถาบันเนี่ยเสียความรู้สึกนะอย่างตัว My Love เจ เจ เนี่ยเสียเสียความรู้สึกเนาะเสียดายเวลา เสียดายโอกาสที่ท่านทำความดีมาเนาะทุกคนก็คงรู้ว่า My Love เจ เจ หมายถึงใครท่านสีของเรานี่แหละค่ะ ทำความดีมาตั้งนานนะคะหมดจะแพ้แพ้ภัยในการกระทำของตัวเอง คือ อะไรก็ไม่รู้เนาะไปบังหูบังตา ให้คิดในสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ไม่ดีออกมาน่ะ ถ้าเราทำความดีให้ทำดีด้วยความ จริงใจของเรานี่แหละค่ะเมื่อเราทำความดีด้วยความจริงใจ สิ่งต่างๆจะอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ทำให้เรา หูหนวกตาบอดหน้ามืดตามัวไปทำอะไรที่มัน ไม่ดีนะคะเนาะ เพราะอย่าลืมว่ายุคสมัยนี้สื่อโซเชียลอยู่ในมือทุกคน คุณทำอะไรผิดน่ะวันหนึ่งมันจะเผยตัวตนของคุณออกมา ถ้าคุณทำความดีไม่ได้ทำด้วยความจริงใจเนี่ย ไม่ได้ทำด้วย ความที่มันออกมาจากข้างในของเราเนี่ยนะคะคือมันไม่ได้ออกมาจากส่วนในลึกๆของเรา ทำความดีเพื่อหวังผลประโยชน์นะ วันหนึ่งสิ่งนั้นล่ะค่ะมันจะกลับมายืนยันตัวตนของมัน ว่าเราไม่ได้ทำความดี เพื่อความดีที่เราทำจริงๆน่ะ เราทำเพื่อหวังผลสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ วันหนึ่งน่ะวันนี้เราไม่พลาดวันข้างหน้ามันก็ต้องพลาดให้ให้คนอื่นได้เห็นนะคะเนาะอันนี้มาเริ่มเสียเจเจเสียดายความรู้สึกเสียดายเวลาที่ท่านทำความดีมาเนาะ เราให้ใจท่านมากๆเลยนะคะในส่วนนี้ แต่เมื่อท่านผิดพลาดไปมันก็โทษใครไม่ได้ต้องโทษที่ตัวเอง ไม่รู้จักนะคะปล่อยวางเพียงพอ ถ้ารู้จักคำว่าเพียงพอพอเพียงเนี่ยจะไม่คิดโลภ ที่จะเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาเป็นของตน โดยที่ไปเบียดเบียนผู้อื่นแน่นอนนะคะ มัน เสียความรู้สึกน่ะเนาะก็ต่อสู้กันไปแล้วกันว่าไปตามกฎหมายนะคะใครทำอะไรผิดกฎหมายเท่านั้นแหละค่ะจะยับยั้งคนผิดได้นะคะ จะยับยั้งคนที่ทำ อะไรไม่ถูกต้องอะค่ะเนาะ ในคลิปนี้อ่ะ My Love เจ เจ ไม่ได้อ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ให้ แคปหน้าจอเอานะคะทุกคนเนาะ อันนี้เป็นมาเลนะคะโอ้ยลาวสตาร์ค่ะ ลาวสตาร์นะคะ อันนี้จะเป็นมาเลนะคะ อันนี้มาเลเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนอยนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ เพราะว่า My Love เจ เจ จะไม่ได้อ่านให้เนาะ เพราะว่าอัดคลิปยาวไม่ได้ค่ะ memory เต็มทำคลิปสั้นๆเอานะคะ นี่แหละค่ะ ความดีที่เราทำนะคะ ถ้าเราทำด้วยความเต็มใจน่ะ ต่อให้ใครจะขุดคุ้ยหรือร้องเรียนอะไรเราไม่สามารถที่จะทำอะไรเราได้ เมื่อเราไม่มีชนักติดหลัง เมื่อเราไม่มีสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้อง คู่กรณีนะคะ คนนั้นก็ต้องตรวจสอบด้วย ถ้าคุณบริสุทธิ์จริงน่ะ คุณจะหยิบยื่นเงินให้คนอื่นทำไม ถ้าคุณกลัวว่าเขาจะตรวจสอบตัวเอง ก็แสดงว่าคุณมีอะไรหรือเปล่า คุณถึงต้องยอมเอาเงินส่วนนี้ให้กับคนที่มาบอกว่าถ้าไม่อยากให้ร้องเรียน ก็เอาเงินให้แบบนี้มันไม่ถูกต้องอ่ะ เพราะว่าถ้าเราบริสุทธิ์จริงนะคะ ใสสะอาดจริงเนี่ย ต่อให้ใครจะร้องเรียนเรายังไงนะคะ มันก็ไม่มีผลกับเรา แล้วเราจะยอมเสียเงินส่วนนี้ให้เขาทำไม เมื่อเราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ วันหนึ่งเขาก็จะเห็นในสิ่งที่เราทำว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด ต่อให้ร้องกี่คนกี่คนมาร้องเรียนเรา เมื่อเราทำอะไรที่มันซื่อตรงสุจริตจะไม่มีทางทำอะไรเราได้ นอกจากว่าสิ่งที่เขาจะร้องเรียนคุณ คุณมีปัญหาจริง คุณถึงยอมใจในสิ่งที่เขานะคะ เรียกร้องมา อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบ ตรวจสอบทั้งสองคนนั่นแหละค่ะ เพราะคู่กรณีกันอยู่แล้วนะคะ เมื่อตรวจสอบแล้วถ้าเราบริสุทธิ์เสียอย่างนะคะ อย่ากลัวการตรวจสอบนะคะ อันนี้ก็พูดประมาณนี้เนาะนะคะ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนั่นแหละค่ะ ก็ลองตรวจสอบทั้งสองท่านนั่นแหละค่ะ คนไหนผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะ คนไหนไม่ผิดทำยังไงก็ไม่ผิดอยู่แล้วเนาะนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาเจอมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ